สวัสดีค่ะ พบกับ Teacher Michelle อีกครั้งนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้าง How are you? นั่นล่ะ ถ้ามีคนถามว่า How are you? ติ้ง automatic เลยว่า I'm fine, I'm fine, I'm fine. มันเป็นแบบนี้ตลอดเวลา I'm fine นี่มันเป็นโบราณมากแล้ว
มากมากแล้ว
แต่จริงๆนะมันมีหลายคำที่เราต้องใช้ได้ แต่เราไม่รู้จักว่าใช้ยังไง นอกจาก I'm fine นี้มันมีอะไรบ้างที่เราตอบ ถ้าพวก native พวกฝรั่ง พวกต่างชาติมาถามให้เราว่า How are you? หรือว่าพูดว่า How are you? มันจริงๆว่า hello นั่นเอง มันอีกคำหนึ่งที่เขาจะบอกว่า hello แต่เขาไม่ได้พูด hello แต่เขาจะบอกว่า How are you? ก็เลยเราก็ต้องรู้ว่ามันคำตอบนอกจาก I'm fine นี้มันมีอะไรบ้าง เราต้องแบ่งเป็นสองกลุ่มก่อน กลุ่มแรกคือ คนที่ไม่รู้จัก ไม่เคยเจอ ไม่รู้จักชื่อหรือว่าอะไร ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า strangers strangers อันนั้นเป็นกลุ่มที่หนึ่งอันแรก กลุ่มแรก ต่อไปครอบครัว หรือว่าเพื่อนเพื่อนหรือว่าคนที่เรารู้จักกัน อันนั้นเป็นกลุ่มที่สองอ่ะ เราไปดูกลุ่มที่หนึ่ง ถ้ากลุ่มที่หนึ่งหรือว่า strangers นี้เราจะถามให้เราว่า How are you? มันมีอะไรบ้างหนึ่งเราจะตอบว่า I'm good. ฉันดี จบ เราลองพูดอีกทีสิ I'm good, I'm good, good. อันนี้ประโยคที่หนึ่งเราจะบอกว่า I'm well, well, I'm well. หรือว่าเราจะบอกว่า I'm great, great, I'm great. จบ หรือเราจะตอบว่า all right, all right, all right. เราจะพูดแบบมีชีวิตชีวาหรือว่า very well, very well. อ่ะ I'm good, I'm well, I'm great, all right, very well. สังเกตไหมว่าพวกอันนี้มันเป็นสั้นๆ แค่นั้นจบ ไม่ต้องพูดอะไร ไม่ต้องพูดอะไรเยอะๆ เราก็พูดแค่นี้ เราดี เราสบายดี เราไปดูกลุ่มที่สองบ้าง กลุ่มที่สองคือ เวลาเพื่อนเพื่อนเราหรือว่าใครในครอบครัวเราจะถามว่าเออ How are you?
เราจะซื่อสัตย์มากกว่า เราจะพูดตรงๆเลยว่า เออ เราเป็นยังไงบ้างตอนนั้น เราเป็นยังไงบ้างตอนที่เขาทำเราว่าเราเป็นยังไงบ้าง How are you? How are you? เราก็หิวอ่ะ ก็จริงๆอ่ะ เราหิว ก็เราจะบอกว่า I'm hungry แต่ I'm hungry นี้มันเป็นโบราณเลยเหมือนกันนะ ทุกคนก็รู้จัก I'm hungry, I'm hungry ลองตอบว่า I'm starving ฉันหิว หิวนั่นแหละ เหมือน hungry แต่เราไม่อยากพูด hungry มันโบราณเหมือนกัน ก็เลยเราจะตอบว่า I'm starving อีกครั้งหนึ่ง I'm starving แล้วถ้าเพื่อนเพื่อนที่ทำงานหรือว่าเพื่อนเพื่อนที่โรงเรียนบ้าง หรือว่าใครสักคนนะ แล้วก็จะถามให้เราว่า เออ How are you? แล้วตอนนั้นเรายุ่งมากเหนื่อย มันต้องทำนี่นู่นนั่นเยอะๆไปเลย เราก็ต้องตอบก็ได้ว่า I'm stressed out อีกครั้งหนึ่ง I'm stressed out แล้วมาจากทำงานหรือว่ามาจากโรงเรียนยุ่งมากในวันนั้น แล้วก็เพื่อนๆก็ถามว่า How are you? เราก็ต้องตอบก็ได้ว่า I'm exhausted. I'm exhausted หรือว่าเหนื่อยมาก เหนื่อยมากจริงๆ อยากพักผ่อน อยาก relax อยากกินอะไรดีๆ กินอะไรอร่อยๆ หรือว่าดื่มเย็นๆ สักหนึ่งแก้วบ้างกันดิ เราจะตอบว่า I'm exhausted. I'm exhausted. แล้วถ้าตอนนั้นอะเรารู้สึกไม่ดี ไม่โอ ไม่สบายนิดนึง เป็นไข้เป็นหวัดเป็นอะไร เราจะบอกว่า I'm not so well อะไรนะ I'm not so well แล้วก็อารมณ์ต้องแบบ เออ เรารู้สึกไม่ดีจริงๆอะเราจะตอบว่า I'm not so well อีกครั้งหนึ่ง I'm not so well หรือว่าเพื่อนๆก็มาถามเราว่า เออ How are you? แล้วเราก็รู้สึกดี รู้สึกดีตอนนั้น แล้วก็บอกว่า I've been better. I've been better. I've been better. เวลาเราตอบระหว่างที่แบบไม่รู้จักกับรู้จัก ก็ต้องที่ไม่รู้จักนี้ ก็ต้องสั้นๆ บางๆ จบแค่นี้สั้นๆ ไม่ต้องเยอะมาก ไม่ต้องเล่าอะไรเยอะๆไปเลย ต้องพูดแค่สั้นๆ แค่นี้แล้วก็จบ เป็นยังไงบ้างคะ ต้องใช้ด้วยนะ อย่าลืมใช้ด้วย แล้วคอมเมนต์ด้วยว่าตอนนี้ How are you? ต้องตอบเป็นภาษาอังกฤษนะ แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันวิดีโอต่อไป Goodbye. สวัสดีค่ะ